สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมโบธนากรชินกูลนะครับ
และซาร่าอนุสราแบตเลอร์นะคะเราสองคนก็เดี๋ยวจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรนะคะ
นะครับ
ในการแข่งขันในวันนี้ตลอดทั้งการแข่งขันเลย
ใช่ครับ ถูกต้องนะฮะ แล้วก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ เอ็ม ซี ซี Hall The Mall บางกะปิแห่งนี้ด้วยนะครับผม
และการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อที่จะเฟ้นหาตัวแทนนักเต้นไทยนะคะ
ครับ
เดินทางไปร่วมแข่งขัน World Hip Hop Dance Championship สองพันสิบห้า ที่ซานดิเอโกสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะเวลา
ถูกต้องแล้วครับของทีมต่อไปกันแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปพบกับทีมที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ กับทีมที่มีชื่อว่า Refreshment
Refreshment
Keep on rolling, baby.
Rolling, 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 keep rolling, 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 keep rolling, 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 keep rolling, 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 rolling. Hands up, now hands down, back up, back up. Tell me what you gonna do now. Breathe in, now breathe out. Hands up, now hands down, back up, back up. Tell me what you gonna do now. Keep rolling, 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 keep rolling, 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 rolling.
Don't believe me, just watch. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh!
Rolling never stops.
So hot, so hot, so hot, so
It's my life, it's now or never. I ain't gonna live forever. I just wanna live my life. It's my life.
และนี่ก็คือ Refreshment ค่ะ
โอ้โห อ่ะเอาเป็นว่าน้องเขากำลังเหนื่อยๆกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยให้น้องเขาไปพักดีกว่านะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกับทีมต่อไปนะครับ และนี่ก็คือ The Refreshment ครับผมนะครับ Thailand Hip Hop Dance Championship สองพันสิบห้า เรามาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราได้ทำการแข่งขันนะคะ ครบถ้วนทุกประเภทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาการประกาศผลนั่นเองเป็นการแข่งขันในประเภททีมนะคะ
ครับ ใช่แล้วครับผม ครับผม ครับผม
ในรุ่นแรกรุ่นเล็กรุ่นจูเนียร์กันบ้างดีกว่า
เดี๋ยว
It's true, if it's true, I'ma give it to you. I may take a lot of stuff, guaranteed I can back it I think I'ma call you bluff. Hurry up, I'm waiting out front. Uh-huh, you see me in the spotlight, ooh, I love your style. Uh-huh, show me what you got, 'cause I don't wanna waste my time. Uh-huh, see me in the spotlight, ooh, I love your style.
งานของเรามีถึง สี่ วันด้วยกันนะ
ถูกต้องค่ะ เริ่มมาตั้งแต่วันที่ สอง วันที่ สาม วันที่
ใช่
สี่ แล้วก็วันที่ ห้า นะคะ
ใช่เลยครับ ยังไงก็ขอนะครับ ฝากตัวนะครับสำหรับงาน เอช เอช ไอ ไว้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ ปีหน้า สองพันสิบหก แล้วเจอกันอีกแน่นอนจะเป็นยังไงเราส่งข่าวให้ทราบแน่นอนครับ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราสองคนก็หมดหน้าที่แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า
ใช่ครับสำหรับวันนี้โปและก็ซาร่าลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ